สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงเช้านะพี่นะนะเป็นรอบเช้าๆนะครับกับช็อตเด็ดพระเครื่องเอ่อหนึ่งชุดครับพี่นะเพิ่งได้มาเลยนะครับพระพระสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆอย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงหรือโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับนะพร้อมรับสายเสมอใครโทรก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนครับพี่ลองเข้ามาคัดไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่เดียว สไตล์ของเรานะครับไม่ยืดเยื้อครับพี่นะครับไม่มียืดเยื้อแน่นอนนะครับนะไปไวนะครับนะเออไปไวแต่ผมจะเจาะให้แต่แบบว่าเน้นๆเลยนะครับไม่เอาน้ำน้ำพี่เอาเน้นๆไปเลยนะครับมารายการแรกนะครับเน้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองรับชมไปพร้อมกันนะครับรายการแรกในชุดนี้นะครับไปได้เหรียญศึกมาพี่ ช้ำหน่อยนะพี่นะนะแต่เอาพุทธคุณได้นะนะเออถ้าจะเอาไว้ใช้พุทธคุณนะนี่แนะนำหลัวผางครับพี่นะครับเหรียญรุ่นแรกหลัวผางพี่ดูเขาใช้ดิ ดูเนื้อนะพี่พี่น่าจะมองออกนะครับเนื้อแบบนี้ทรงเนื้อแบบนี้สไตล์เนื้อแบบนี้แนวฟอนต์ตัวหนังสือ ชัดเจนพี่พระแท้แรดูง่าย เนื้อแขวนจนห่วงจะขาดอยู่แล้วนะเออแขวนจนห่วงจะขาดแล้วพี่พระบ้านๆนะครับสามร้อยบาทราคาแรกอ่ารายการแรกพี่ครับเล้าใจเลยเออรายการแรกก็เล้าใจเลยพี่นะครับเจ้าสัว เจ้าสัวปูบุญครับพี่เนื้อแดงนะครับสวยมากครับพี่พระอยู่ในฟอร์มเดิมนะครับพื้นผิวแห้งเป็นธรรมชาตินะครับพระแบบนี้พี่น่าเก็บศึกษาและน่าเก็บสะสมนะครับคือพระเราได้เดิมได้ธรรมชาติแบบนี้พี่เอาสามร้อยนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสามร้อยบาท นะครับเจ้าสัวคมกริบเลยพี่นะครับไม่มีไม่มีแบบว่าเลอะๆอ่ะเอออันนี้คมกริบนะครับคมกริบแล้วได้สวยแบบมาตรฐาน นะครับสวยแบบมาตรฐานแล้วก็องค์นี้นะครับจะเป็นพระปิตาครับพี่นะครับเนื้อเมฆพัดหลังยันยุ่ง นะครับพระปิตาเมฆพัดหลังยันยุ่งครับพี่ เห็นไหมความแห้งอ่ะโอ้ยความแห้งคาบเหือคาบใครแบบนี้ไม่ปราณีใครจริงๆนะครับได้สวยได้เดิมและได้ธรรมชาติ สามร้อยบาท นะครับ สามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับไม่ได้รูปหล่อเข้ามาองค์นึงหูนี่เนื้อจัดมาก เนี่ยดูรอยหล่อโบราณเนี่ย เห็นไหมนะว่าจะเป็นเส้นฉลากร่องรอยหลุมกวนนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับองค์นี้แบบว่าปฏิเสธไม่ออกเลยดูรอยหลังด้านหลังดูรอยเขาแต่งเนี่ย ด้านหลังมีรอยแต่งและรอยแทงตะไบนะ เอาห้าร้อย เห็นไหมด้านหลังมีรอยแต่งและรอยแทงตะไบ เอาไป ห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทขออนุญาตวางไว้ด้านนอกนะครับอ่าขออนุญาตวางไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็อันนี้พี่ดูเนี่ยบางขุนพรหมนะเพิ่งไปได้ของเขาเดิมๆมาเลยพี่ดูเนื้อบางขุนพรหมเนี่ยชัดเจนครับพี่คราบกรุคราบความเก่าคราบเขาเรียกอะไรคราบร่องรอยการการลงกุเขาชัดเจนมากนะครับบางขุนพรหมนี่ดูคราบด้านหลังเนี่ย ถ้าเนื้อแบบนี้ไม่ชัดเจนก็ไม่มีเนื้อแบบไหนแล้วพี่นะอันนี้บางขุนพรหมครับพี่ บางขุนพรหมแบบจ๋าๆเลยเออบางขุนพรหมแบบจ๋าๆเลยพี่เอาห้าร้อยบางขุนพรหม บางขุนพรหมห้าร้อยปู่ฤาษีอันนี้เป็นฤาษีครับพี่นะครับฤาษีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับปู่ฤาษีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับดูทองดูคราบเอ่อคราบรักในการลงไว้ดิโอ้โหแห้งแบบแห้งจนล้าวลั่นนะพี่ปู่ฤาษีนะปู่ฤาษีเขาสามร้อย ปู่ฤาษีในยามเช้าๆไปสามร้อยบาทนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่หลังกระดานลงรักลงชาติปิดทองนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับลงรักลงชาติและปิดทอง ด้านหลังเป็นหลังกระดานครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าด้านหลังเป็นหลังกระดานครับพี่นะครับเนื้อพระนี่สวยมาก นะครับสวยอย่างทองแท้หลังกระดานแล้วลงรักลงชาติปิดทอง สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์พระศิวลีผมไปได้มาเยอะนะพี่เขาตั้งบูชาไว้เขาเขียนไว้ตรงนี้นะหลวงพ่อฉิมพลีนะครับผมไม่รู้ที่ไหนนะนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงนะว่าที่ไหนพี่นะครับแต่คือพระพระเดิมพระแท้อะไรดูง่ายพี่นะครับคือตั้งบูชาพี่นะครับผมก็เลยผมก็เลยนำมาให้พี่ๆสมาชิกนะครับวัดอะไรนะวัดวังตะเคียนหรืออะไรนะพี่เนี่ยลองดูนะเนี่ย คือถ้าใครรู้หรือดูเป็นก็ไปเอาสามร้อย นะครับพระแท้ๆแลดูสวยๆแบบนี้นะครับเบาๆไปที่สามร้อยบาทนะครับในยามเช้านะครับอ่าในยามเช้ามีศิวลีดีนะพี่นะนะครับนะพุทธคุณที่ท่านสุดยอดนะครับอ่าองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูดนะครับหลวงปู่ทวดนะชะลูดครับพี่ชะลูดเก้าเจ็ดนะครับเออชะลูดเก้าเจ็ดเนื้อนี่ย่นเป็นหนังช้างนะพี่ดูเนี่ยนะครับรอยรอยว่านเซ็ตตัวนะครับเออร่องรอยเนื้อว่านเขาเซ็ตตัวพี่ เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูด สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็พระปิตาองค์นี้เลยพี่นะครับพระปิตาองค์นี้จะเป็นพระปิตาเอ่อหลังแบบนะครับนะสายธนบุรีพี่นะครับน่าจะเป็นสายวัดเครือวันนะครับเนื่องด้วยจากอ่าชาติแดงที่มีความเก่าที่มีความแห้งซึมลึกลงไปในเนื้อพระนะครับแล้วทองเขาก็ซึม หลังแบบชัดเจนครับพี่แบบลึกนะและแห้งมากสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งไปได้เหรียญของหลวงปู่หน่ายมาพี่นะปู่หน่ายบ้านแจ้ง เนี่ยเหรียญธรรมชาติเนี่ยปู่หน่ายบ้านแจ้งนะยุทธยาครับพี่น่าใช้เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมดูหน้าดูตาเนี่ยที่เจาะเดิมนะเจาะแขวนเนี่ย ดูรอยดูดูในรูเจาะกันเนี่ยเจาะเดิมครับพี่เจาะเก่า เขาเจาะแขวนตั้งแต่ดั้งเดิมเขาอยู่แล้วพี่นะครับเหรียญนี้เลี่ยมจับขอบมานะ ฟอนต์ตัวหนังสือไม่มีล้มไม่มีเบลอครับพี่นะครับเหรียญไม่ใช่แกล้งทำนะครับอันนี้เหรียญเก่าจริงเอาห้าร้อยพี่ปู่หน่ายบ้านแจ้งนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะใช่ไหมนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้น่าจะเป็นของวัดพลับครับพี่นะครับพิมพ์สมาธิเนื้อสวยมากอันนี้วัดพลับนะไม่ใช่วัดโค้งนะอันนี้วัดพลับ วัดพลับเอา เอาสามร้อย วัดพลับพิมพ์สมาธิสามร้อยบาท นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับองค์นี้จะเป็นของเอ่อเป็นวัดสาราคืนพี่นะครับนะปิตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โต โอ้ตะกรุดเดิมมากดูเนี่ย ไม่เดิมได้ไงดูดิเนี่ยเห็นไหม ดูการอุดตะกรุดการฝังตะกรุดนะครับวัดสาราคืนเนี่ยพี่เดิมดูง่ายสบายตาดิเอาสามร้อยสาราคืนนะ ปู่โตครับพี่น่าเก็บเลยดูกระหนกคมกิ๊บได้เดิมแล้วสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้จะเป็น อันนี้เป็นขุนแผนนะครับซึ่งเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ทิมวรหารไร่นะเนี่ยตะกรุดเขาหายไปดอกเนี่ยเนี่ยเป็นเหมือนตะกรุดเงินนี่แหละนะครับคือเราต้องแกะให้ดูอะนะแกะให้พี่ๆสมาชิกได้ชมกันแบบว่าใกล้ชิดเลยพี่นะส่องให้มันแนบเนื้อไปเลยนะมันจะได้ชัดเจนพี่ใช่ไหมจะได้ชัดเจนนะครับ จะได้ชัดเจน เนี่ย เนี่ยพี่ดูดิเอาสามร้อยแล้วกันน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมไหม โอ้โหสวยมากอะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญซึ่งอันนี้เป็นเหรียญของเอ่อเจ้าพ่อพญาแลนะครับเหรียญนี้น่าน่าใช้นะเหรียญแท้ดูง่ายพี่ เหรียญน่าใช้เหรียญแท้ดูง่ายนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ปีสองหนึ่งชัยภูมิ ปีสองหนึ่งชัยภูมิพี่เหรียญแท้ดูง่ายเอาห้าร้อยบาทนะครับเจ้าพ่อพญาแลห้าร้อยบาท อ่าองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นอ่าขนมเปี๊ยะนะครับนะซุ้มกอขนมเปี๊ยะสวยเดิมดูง่าย นะครับซุ้มกอขนมเปี๊ยะเอาสามร้อย ขนมเปี๊ยะจัดไปพี่สามร้อยบาท นะครับขนมเปี๊ยะสามร้อยแล้วก็หล่อโบราณอันนี้น่าจะเป็นหล่อของหลวงพ่อทบพ่อพี่ ส่วนมากผมเจอเนื้อผงว่าไตรมาสไหมพิมพ์นะใช่ไหมด้านหลังเขาเขียนว่าไตรมาสไม่มีดิอันนี้เป็นเนื้อผงนะปกตินะครับนะปกติจะเป็นเนื้อผงนะครับหล่อโบราณไม่ค่อยได้พบเจอพี่อันนี้หล่อเก่าหล่อเดิมหล่อธรรมชาตินะครับหล่อเก่าหล่อเดิมหล่อธรรมชาตินะครับปกตินี้เป็นรุ่นไตรมาสเนาะ เอาเอาสามร้อย นะครับเพราะได้มาผมก็จัดให้เลย นะครับได้มาไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับอาจจะเป็นทางโซนหลวงปู่นาคหรือเปล่าแต่เนื้อแบบ พี่ดูเนื้อหาท่านดินะครับเนื้อหาแบบปฏิเสธไม่ออกเลยเนื้อแบบเนี้ย ใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่นาคหรือเปล่าดูรักดูชาติดูทองได้เลยพี่นะครับเก่าจริงไม่อิงนิยายนะครับอ่าดูรักดูชาติดูทองดูเนื้อด้านในได้เลยพี่เก่าจริงไม่อิงนิยายเนื้อหนึกมาก เนี่ย เห็นไหมเนื้อหนึกมาก เนี่ย เอา เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับวัดเกตครับพี่นะวัดเกตตรงนี้สวยนะครับกี่ชั้นเจ็ดชั้นดีเนี่ยนะครับวัดเกตครับพี่นะครับเจ็ดชั้นนิยมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับพี่นะครับเจ็ดชั้นนิยมเนื้อนี่แตกปลายระยิบระยับเลยไหมนับเนื้อด้านในพี่เห็นไหมส่องซูมลงไปด้านในเอ่อด้านในเนื้อจะแตกแบบระยิบระยับในเนื้อชัดเจนมากนะครับด้านหลังครับพี่ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อรอยในพยายามร่องรอยเอ่อเขาเรียกว่าเนื้อเขาเซ็ตตัว นะครับร่องรอยเนื้อเขาเซ็ตตัวอยู่แล้วพี่เนื้อเขาจะมีความแกร่งบวกใสบวกขาวข้นนะครับแล้วบวกคล้ายๆนมข้นอ่ะดูเนื้อได้เลยนะครับเนื้อชัดเจนมากวัดเกตนะ สามร้อยบาท นะครับวัดเกตสามร้อยพ่อแดงครับพี่ นะครับหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเอ่อเหรียญแม่ทัพมา โอ้โหกริบเลยพี่ความคมความสวยนะครับนะเออความคมความสวยนี่บอกความเดียวรู้ว่ากริบเลยพี่ สามร้อยบาท นะครับแล้วก็ชุดนี้อันนี้มันอยู่ในถุงเดียวกันนะอันนี้เป็นแม่นางกวักเนื้อตะกั่วของหลวงพ่อแล้วเนี่ยมีอุเนี่ยเป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่านะพี่พี่ลองดูนะเป็นเนื้อตะกั่วเก่าอ่ะเนี่ย มาคู่กับรูปเลยพี่อันนี้หลวงพ่อของ นะพ่อของวัดไผ่ลงวัวไหมตะกรุดสามกษัตริย์ครับพี่นะครับเงินทองนาค เอาเอาสามร้อยนะมีแม่นางกวักอยู่ด้วยคือเขามาคู่กันผมให้คู่กันเลยพี่นะครับแล้วก็สร้อยเครื่องรางนะเป็นสร้อยกระตาเดียวบวกกับเครื่องราง นะครับเป็นสร้อยกะราตาเดียวนะครับบวกกับเครื่องรางครับพี่อันนี้เก่าแน่นะครับเออเก่าแน่เอาสามร้อยบาทนะครับ ถามว่าแท้ไหมแท้แน่นอนพี่แต่ไม่มั่นใจว่าเนี่ยเครื่องรางแบบเนี้ยเป็นอ่าคำหมากปะใช่ใช่ใช่ชานหมากไหม เหมือนจะเป็นคำหมากหรือเป็นอะไรสักอย่างแล้วพี่นะเป็นลูกๆอยู่เนี่ย ผมเอาเอาสามร้อยนะครับอันนี้เป็นกะลาเก่านะนะครับเออเป็นกะลาเก่าเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นพระลีลาครับพี่นะครับลีลาของกำแพงเพชรนี่แหละพี่นะครับก็จะเป็นลีลาแบบ แบบองค์ย่อมๆหน่อยนะครับองค์ไม่ใหญ่มาก นะครับเออองค์ย่อมๆหน่อยองค์ไม่ใหญ่มากเอาสามร้อยบาทนะครับแต่ถ้าใครดูเป็นก็จัดได้จัดนะพี่พระแท้อยู่แล้วนะครับซึ่งบางทีผมเอ่อมองกุไม่ออกว่าเป็นกุไหน เอาสามร้อย สามร้อยพ่อแดงครับพี่นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่นะครับจะเป็นพระป่า นะครับน่าจะเป็นรุ่นพระป่าครับพี่นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพระดูง่ายสไตล์เดิมๆนะครับพี่พี่พระดูง่ายสไตล์เดิมๆนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ สามร้อยบาท นะครับพ่อแดงนะสามร้อยพ่อแดงสามร้อยพิมพ์ปั้นครับพี่นะพิมพ์ปั้นพิมพ์เดิมพิมพ์ดูง่ายสบายตาครับพี่นะพิมพ์ปั้นนะดูเนื้อดิ เห็นไหมนี่ครับพิมพ์ปั้นนะดูง่ายดูเดิมดูดีดูง่ายสบายตาดีพี่นี่ครับพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วออกวัดปากทะเล เอาห้าร้อยบาทนะครับพิมพ์ปั้น หลวงพ่อทบหัวไม่ขีดนะครับหลวงพ่อทบครับพี่นะครับเป็นพุทธกวักน้อยๆนะหัวไม่ขีดเอาสามร้อยบาทนะครับโอ้โหนี่แห้งมากทั้งแห้งทั้งเก่าได้ได้เดิม เอา เอาไป สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็อันนี้เป็นตะกรุดครับพี่นะครับหลวงพ่ออะไรนะกำแพงเพชรอะนะที่เขาสร้างแบบนี้ไว้อะนะครับของพ่อขำหรือหลวงพ่ออะไรนะเนี่ยที่เขาสร้างแบบนี้ไว้พี่ เนี่ยเป็นตะกรุดปอกนะพี่นะเออเป็นปอกลูกปืนแบบนี้เลยนะครับเป็นของหลวงพ่อพ่อขำหรือพ่ออะไรนะกำแพงเพชรบางทีผมลืมชื่อพี่นะครับต้องขอต้องขออภัยนะพี่นะต้องขออภัยไปด้วยนะบางทีลืมชื่อนะครับโอ้โหพระเยอะแยะมากมายเลยพี่นะครับนึกชื่อไม่ทันเลยเอาสามร้อยแล้วกันนะครับของกำแพงเพชรนะพี่เขาจะมีอยู่อยู่อยู่เกจิท่านนึงอะนะครับที่สร้างแบบเนี้ยลองเข้าไปดูได้พี่นะครับดูง่ายๆเลยเดิมๆเลยเนี่ยได้ของเขามาเดิมๆเลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้พี่บ้านกลางนะครับบ้านกลางองค์นี้ทองเดิมนะทองเดิมจากกรุครับพี่ทองแห้งๆทองเก่าๆเลย ทองเดิมจากกรุนะทองแห้งทองเก่าทองธรรมชาติ เห็นไหมทองแห้งทองเก่าทองธรรมชาติ ทองเดิมจากกรุครับพี่ เอา เอาห้าร้อยนะครับนะบ้านกลางครับพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่นะครับเข่ากว้าง นะเป็นพิมพ์เข่ากว้างหลังเต็ม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค โอ้โหดูเนื้อดูโลหะได้เลยพี่นะครับเก่าจริงหรือเปล่านะครับดูเนื้อดูโลหะได้เลย เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้จะเป็นน่าจะเป็นของหลวงปู่ทวดครับพี่นะอาบาเช่นะเอออาบาเช่ครับพี่นะครับเนื้อเป็นเป็นไงขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยไหมอันนี้เขาใช้งานนะพี่นะเออเขาแขวนเขาใช้งานจริงครับพี่อาจจะช้ำหน่อย ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณเถอะพี่หายากนะครับและราคาหลักร้อยต้นๆนี้ไม่ได้เจอแน่นอน เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็นี่ครับพี่นะครับตะโพนนะนี่เป็นเขานะเขาแกะตะโพนดูเนื้อได้เลยนะครับความแห้งความเก่าแบบเนี้ยแล้วน่าจะเป็นรอยจานด้วยไหมเนี่ยเห็นรอยจานไหมเห็นรอยขีดๆไหมมีรอยจานนะครับไม่ใช่แบบไม่มีอะไรเลยมาแกะดูเนี่ยรอยจานเนี่ยเห็นไหมจานมันกลืนไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นจานไหมพี่ นะครับเป็นตะโพนครับพี่นะครับเป็นตะโพนของหลวงพ่อพักนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ลูกโอ้ลูกใหญ่อยู่นะครับนะเออลูกลูกใหญ่ใช้งานเลยล่ะพี่นะครับน่าใช้งานแล้วดูเนี่ยเห็นไหมเขาแกะนะครับไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินนะ อันนี้เป็นเขานะ โอ้ยังใหญ่อะนะครับแล้วได้เดิมด้วยเอาเก้าร้อยบาท นะครับขออนุญาตวางแยกไว้ เก้าร้อยบาท นะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็สมเด็จวัดระฆังครับพี่เนี่ยวัดระฆังค่าแป้งเดิมพิมพ์ใหญ่ครับพี่เนี่ยครับดูเนื้อเนี่ยดูมวลสารด้านในเนื้อเนี่ย นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะ พิมพ์ใหญ่ อันนี้จะเป็นของช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์ครับพี่นะครับแม่พิมพ์แบบนี้นะเป็นแม่พิมพ์ฟอร์มร่ำฟอร์มใหญ่ ดูมีมนต์เสน่ห์ครับพี่นะครับเออดูมีมนต์เสน่ห์แล้วเนื้อเนี่ยไหมดูเนื้อได้เลยพี่รอยสับรอยตัดด้านข้าง นะครับรอยสับและรอยตัดด้านข้าง สวยแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนำมาแบ่งปันกันรอบเช้าเอาเก้าร้อยบาท นะครับนี่คือวัดระฆังนะ ดูพิมพ์ได้เลยพี่สวยดูดูวงแขนเนี่ย นะครับอกกระบอกเนี่ยดูวงแขนได้เลยเนี่ยแล้วดูค่าแป้งเห็นไหมดูรอยการเซตตัวของเนื้อปูนเนี่ย สวยนะครับอันนี้มาแบ่งให้ในยามเช้าพี่เพิ่งได้มาเอาเก้าร้อยบาทนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นอ่าซุ้มกอนะครับซุ้มกอนี้เนื้อสวย เนื้อสวยพิมพ์ลึกแขนไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับนะลึกเป็นเหวนะครับเออลึกเป็นเหวพระที่สวย เนี่ย เอาสามร้อย ซุ้มกอสามร้อยซุ้มกอแล้วก็เหรียญครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อหลวงปู่ดู นะครับเหรียญเป็นของหลวงปู่ดูครับพี่ เนี่ยดูเนื้อด้านหลังได้เลยพี่นะปีสองศูนย์หลวงปู่ดูวัดสแก นะครับปีสองศูนย์เนี่ยหลวงปู่ดูวัดสแก เอ่อปู่ดูเอา เอาห้าร้อย เอาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกครับพี่ปีสองหนึ่ง กิฟเลยคมกิฟเลยเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่นะครับกับองค์ต่อไป นี่เลย อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวด สำหรับองค์นี้พี่นานะเป็นหลวงปู่ทวด นี่พี่ดูเนื้อดิ เนี่ยไหมพี่ดูเนื้อดิน้ำหลวงปู่ทวดนะ เป็นไงพี่ได้สวยไหม เนี่ยเออเป็นไงพี่นะครับได้สวยไหมได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติเลยนะครับหลวงปู่ทวดนะ นี่ครับพี่นี่ครับเขาเรียกว่าพิมพ์กลางชะลูดนะครับพิมพ์กลางชะลูด นี่เนื้อว่านนะ กลางชะลูด เอาห้าร้อย นะครับกลางชะลูดนะเอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น เอ่อองค์นี้น่าจะเป็นไม้แกะนะครับหลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับ ดูศิลปะในการแกะได้เลยพี่นะไม่มีแน่นอนนะครับหายากนะครับซึ่งไม่ค่อยมีคนมาแกะขายหรอกพี่เพราะว่าเออมันต้องใช้มีดแกะพี่ดูดูดิ ไม่ใช่ใช้เครื่องนะใช้มีดนะครับค่อยๆเซาะเนี่ย ก่อนจะได้เป็นหน้าท่านนะครับเนี่ยก่อนจะได้หน้าตาคล้ายคลึงนะครับไม่ใช่แกะง่ายๆนะครับ เนี่ยเออแล้วก้นนี่รอยจานเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาจานแบบไหนนะอย่างนี้หรือเปล่า เอาเก้าร้อยนะครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยแล้วก็องค์นี้นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เหมือนกันโอ้โหนี่ก็เนื้อแบบปึ๊กเลยไหม นะครับแม่แม่เนื้อปึ๊กเลยไหมนะวัดระฆังเนื้อจะแก่มวลสารนะครับเราจะมองเห็นมวลสารโดยไม่ต้องส่องก็ยังเห็นเลยพี่นะครับคราบตังอิ้วในการเซตตัว นะครับคราบน้ำมันตังอิ้วในการเซตตัวก็พี่รอยขอบนะพี่นะบางไม่หนานะครับขอบจะมีรอยปีรอยแยะนะครับเป็นธรรมชาตินะครับอ่าขอบจะมีรอยปีรอยแยะเป็นธรรมชาติ เนี่ย ใสหนึกและนุ่ม เอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ไปได้ชุดนี้มาพี่นะชุดนี้เป็นชุดเหรียญ นะครับชุดเหรียญเอาเหรียญละห้าร้อยนะครับใครไวใครได้นะครับได้ชุดเหรียญมาหนึ่งชุดครับพี่นี่ครับ ไปได้ชุดเหรียญเข้ามานะครับเป็นเหรียญที่เขาเก็บนะครับซีนเก็บไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นทีละเหรียญนะครับไล่จากเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกน่าจะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเปียกทองครับพี่ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยพี่ดูเนื้อดินะครับน่าจะเป็นเปียกทองนะ เนี่ยแล้วหลังมีรอยจานเนี่ยพี่ จานเน้นๆเลยเนี่ย นะครับจานเน้นๆเลยเอาเหรียญละห้าร้อยพี่โปรโมชั่นช่วงเช้านะครับเพิ่งเหมามาได้ เนี่ยครับโปรโมชั่นช่วงเช้านะพี่นะเพิ่งเหมามาได้ ห้าร้อยบาทเจ้าสัว นะครับเจ้าสัวห้าร้อยอ่าเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้อ่าเจ้าสัวห้าร้อยแล้วเหรียญนี้ครับพี่ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยไหมใช่ไหมอ่าเหรียญของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยป่ะพี่ใช่ไหมโอ้ยปึ๊กเลยพี่คมกิ๊บเลยนะ สองสี่ห้าเก้า หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย เอาห้าร้อยบาทเนี่ยครับพี่พี่จ๋าพ่อแก้วพวงมาลัยเอาห้าร้อยเนี่ยครับห้าร้อยแล้วก็หลวงพ่อคูณครับพี่ พ่อคูณนี่ก็เนื้อสวยนี่ดูเนื้อนี่รอยจานเดิมด้วย เห็นไหมเนื้อสวยรอยจานเดิมด้วยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะ นะครับเอาเหรียญละห้าร้อยผมบอกแล้วเอารูดๆไปเลยนะครับนะใครไวใครได้พี่ถนัดแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยนะ นะครับพี่พี่นี่รอยจานเดิมๆเลยนะครับเออถนัดแบบไหนจัดแบบนั้นเลยพี่เอาเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ นี่ครับพี่เนี่ยหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง อันนี้อีอีไม่ติดนะนี่อีอีห่างลงไปเห็นไหมเนี่ยตัวอีสระอี แล้วมีอีติดอีไม่ติดนะเนาะนะครับแล้วดูข้างนี่แห้งแก๊กเลยเหรียญละห้าร้อยพี่ ไม่มีการเอาเปรียบครับพี่นะครับห้าร้อยรวดๆไปเลยนะครับไม่มีราคาอื่นเลยนะจัดให้นะครับในยามเช้าของเรานะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งอันนี้หลวงพ่อธรรมจักรครับพี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่ว นี่ดูเนื้อได้เลยนี่นะหลวงพ่อธรรมจักรวัด เขาธรรมมูลนะครับเออพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลครับพี่นะครับดูได้เลยพี่เดิมมากๆนะครับพี่พี่เดิมมากๆครับพี่ หลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลห้าร้อยบาท นะครับเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้โอ้โหคมกิ๊บเลยพี่อันนี้เป็นแหนบนะปู่ทวด นี่ดูดูคาบเนี่ยดูพื้น นะครับน่าจะเป็นรุ่นช้างป้องปะช้างเป็นป้องป้องป้องเลยนะครับเออช้างเป็นป้องเลยพี่ดูดิ อันนี้อยู่ติดติดกระแหนบมาแบบนี้นะพี่ดูพื้นผิวดิแห้งแก๊ก นะครับเออพี่ดูพื้นผิวดิแห้งแก๊ก นะครับแห้งสุดๆเลยพี่นะครับไม่ใช่แห้งธรรมดานะพี่นะ นะครับเออแห้งสุดๆเลยพี่ เนี่ยพี่ดูได้เลยเนี่ยโอ้โหได้เดิม ได้เดิมและได้ธรรมชาติเลยพี่ เนี่ยแห้งสุดๆเนี่ยแห้งสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เลย นะครับ ใครไวใครได้นะเอาห้าร้อยบาทนะครับผิวแห้งแก๊กเลยพี่ ราคาห้าร้อย นะครับราคาห้าร้อยนะครับแบ่งไปนี่ครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อพ่อจันบางมอน นี่ดูหูปิงเนี่ยนะครับนี่รอยประกบเนี่ย หูเนื้อเหรียญแบบ คาบตะกันเหรียญเลยอะไรเอ่ยพี่นะครับเหรียญเขาเก็บเหรียญเดิมๆเลยนะดูดิ เอาเหรียญละห้าร้อยนะพ่อจันนี่พ่อจันแล้วก็อันนี้เป็นปู่เอี่ยมนะครับท่านอาจารย์เอี่ยม กิฟเลยไหม เนี่ยท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับเป็นองค์เก่านะพี่นะครับด้านหลังจะเป็นหูไปดูเนี่ยเจ้าวาดวัดสะพานสูงครับพี่องค์เก่านะ เหรียญยังเดิมๆเลยเอาห้าร้อยบาท นะครับแล้วก็เหรียญสุดท้ายครับพี่นะปู่รอดสามไถ นะครับเหรียญหลวงปู่รอดวัดสามไถนะ ปู่รอดสามไถดูดิ หูดูกระแสโลหะได้เลยเนี่ยนี่ปู่รอดสามไถเนี่ย เอาห้าร้อยบาทนะครับปู่รอดสามไถนะ เอาไปห้าร้อยบาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ